นั่นภูมิของพระโสดาบันเราจะไม่ถือจาสดาอื่นลัฐที่อื่นไม่กล้าพูดผีปีาศาจหรือสีชีไปพระยาคุตพญยาหนาะหรือใครใครใดๆในใจโรกธาทุเป็นอาจารย์เราจะกล่าวไ้า้เทิดทูนเตพระรันาตนใจพระพุทธธรรมะส์ะสเท่านั้นนี่เลยภูมิพระโสดาบันเห็นไหมล่ะท่านยกภูมิพระโสดาบันให้ฟัง ภูมิภศระสกิทาคาก็เจเช่นเดียวกันกิริศเบาบางลงไปภูมิพระนาคามีเห่ไหะไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเหลือไว้ปัจจุบันภูมิของพระอาหารหันต์รู้อดีตตามความเป็นจริงของอดีตรู้อนาคตตามความเป็นจริงของอนาคตรู้ปัจจุบันตามความเป็นจริงของปัจจุบัน เตไม่ติดในเงื่อนทั้งสามพระาหายน์พีบ้าแล้วจะยึดยึดปัจจุบันอยู่ไปปั๊บเลยกลาบหมูเลยเห็นไหมลหท่านก็เข้าที่ภาวนาก็โค่นกันในวันนั้นในคืนนั้นนั่นแหละอีกหนึ่งรู้กว่าอีกหนึ่งรู้แค่เนี้ยแค่ปัจจุบันอีกหนึ่งข้ามปัจจุบันแล้วมันเป็นอย่างนั้นนี่ได้พวกเราคิดว่าโอ้ถูกต้อง เดินมักอย่างนี้เขาพูดให้ฟังแล้วก็ถือว่าพ้นแล้วด้อมันจะพ้นไปถึงไหนตาต่ทีเยืองมีขันห้าอยู่นี่มีเวทนามีสุขมีทุกข์อยู่นี่มาพ้นไปยังไงอ่ะบางทีภาวนาไปภาวนาไปจิตเล็กก็ไปเล็กก็ไปละเอียดก็ไปเลียดละเอียดไปหายไปเฉยๆนั่นแหละมันของปิติอยู่อย่างนั้นมังกงสมาธิอยู่นันมันก็ไม่เอาอะไรเลยมันก็อยู่อย่างนั้น หลวงพูดติดอยู่อย่างนี้ตั้งห้าปีกว่าที่จะออกมันได้ก็นึกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์มาแล้วนั่นนั่นก็บ,บ้าของมันนั่น,นแหละการแะแนนกันเป็นบ้าเป็นบปอไปงนั้นหละเป็นพระพุทธเจ้าเลยไงนั่นมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ท่านทรงพยายา์เพื่ออุบายทมบางสิ่งบางอย่างให้กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาให้กับคณะ,ะสงฆ์สาวกนั่นเป็นอย่างนั้นอีพวกเรานี่นี่ดูตัวเองนั่น ยีเลยเปรตผีมันมีขึ้นหรือ,อยังความโลภความโกรธความหลงทิดถืมานะยังหลงเหลืออยู่หรือไม่คิดว่าคนนั้นถูกคิดว่าคนนั้นผิดมันยังมีอยู่หรือไม่เอาอะไรเป็นเครื่องวัดนั่นถ้ามันไม่ไม่มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีมันก็วัดกันไม่ได้เอามัชฌิมาปฏิปทาความพอดีในธรรมในวินัยตัวนั้นเป็นเครื่องวัดใจตัวเองนั่นแหละเมื่อความโลภเกิดขึ้น สติกำลังปัญญาทานมันไหมโลกโกรธหลงทิฏฐิมนะมันเกิดขึ้นสติกำลังปัญญาทานหรือไม่เป็นวสีหรือ,อยังมันเป็นอัตโนมัติหรือ,อยังมันรวดเร็วมันช่ำชองเรียกว่าวสีเข้าฌานญาณเข้าสมาธิอย่างรวดเร็วช่ำชองเป็นปกติไม่มีการดีบังครับ เป็นระดับนั้นไหมหรือมิตรับเป็ดระดับผีระดับนรกมหาเบเจอยู่ในใจนั่นบ้าคนนั้นเป็นอย่างนั้นบ้าคนนี้นเป็นอย่างนี้ให้คะแนนคนนั้นบ้างให้คะแนนคนนี้บ้างในตัวเองนั่นถึงไหนล่ะนั่นเรื่องของเรื่องมันการให้คะแนนกันนั่นให้คะแนนกันแบบปุกกำลังใจกันเออก็ไม่ได้บ้าอะไรเอาใกล้แล้วนะเ,ออเพียนพยจามนะ